ของปลูกเองเลยพี่
อ๋อ สวัสดีเอฟซีเชฟบ้านป่าครับ สวัสดีคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้เชฟจอนมานำเสนอเมนูอ่อมไก่ใส่หนูขี้ขมครับ นี่กำลังตำเครื่อง ทีมงานกำลังสิออกมานะครับ เชฟจอนก็ได้หนูขี้ขมมา ไปเว้าให้เอฟซีฟัง เพิ่นก็เลยบริจาคไก่มา ให้ไก่มาตัวหนึ่งเพิ่นนะ คืออีกขาหนึ่งเพิ่นเอาไปอ่อมเลย เพิ่นก็เลยว่าอ่อมหนูขี้ขมแล้วก็ตักไปให้นำแหน่จักถ้วย ขาไก่เพิ่น เนาะ เฮาก็สิตักไปให้เพิ่นอยู่ครับจักถ้วย ขาไก่เพิ่นนะครับ อ่อมหนูขี้ขมครับมื้อนี้
ใส่บ่วงมา
อ่อมหนูขี้ขมติดบ่วง นี่ครับ ขี้ก็บ่ถิ่มเด้อครับนี่ หนูขี้ขม หนูน้อย ฟักใส่กันเลยครับ อ่อมใส่
ขมก่อนบ่
ขมลำๆ ครับ นี่ครับ เอาแต่ นี่เพียแกมันออกครับ เอาแต่ตัวนี้ออก เท่านั้น ถิ่มเท่านี้ครับ กับขนมัน ฟักใส่กันมุนๆ เลยครับ เครื่องใส่ครับ อ่อมครับ อ่อมหนูขี้ขม ขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย ที่ทางไกล นี่เติมน้ำปลาแดกจักหน่อย ความนัวครับ เอาไปคั่วนะครับอันนี้
อันมุ่นๆ นั่นหนูขี้ขมเลย
แม่นครับ นี่นะหนูขี้ขม ติดบ่วง ปลาเขาแตกซะ โดดคุบกันมาสั่นเนี่ยเนาะ
ปลาบักมี
ปลาบักมีแตกซะ
อิหยังวะ
มันน้อย มันน้อย นี่ใส่ผักบ่ได้ ใส่หม้อหนึ่งเลยบาดนี้ นี่ละ ของแท้เชฟบ้านป่า
เปลี่ยนหม้อใหม่ครับดิ
เปลี่ยนหม้อใหม่ แล้วสิล้างน้ำข้าวใส่นี่ น้ำนัว หม้อหนึ่งก็ได้มาแต่งานมงคลเพิ่นดอกนี่ บูชามาเพิ่นขัวข้าวตอกแตก <laughs> นี่ละบางทีมันหมานอยู่ดอกหม้อหนึ่งนี่
ทั้งหม้อหนึ่งทั้งเตาเด้อ
นี่ครับ ใส่ผักเรียบร้อยแล้วครับ อ่อมหนูขี้ขม ใส่ไก่บ้าน นี่ครับ โอ้ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วครับ หอมแฮงกว่าเก่าบาด
เดี๋ยว นี่ซื้อโทรโข่งเลยเว้ย
นี่ครับ อ่อมใส่หม้อนึ่งครับ ของแท้ เชฟบ้านป่า ต้องใส่หม้อนึ่ง
ซื้อโทรโข่งโบราณเนี่ยหน่อยๆ พอได้คุยกันนะ เจ็บตอนนั้นนี่
มาเด้อ เอฟซีเอ้ย สวยฮานามิเอ้ยทางนี้
น้ำปลาที่บรส เออ คือเนี่ย ต้องบุญถอนเลยนะ โอ้ย ตอนหนู ขม เอาเลย
สูตรน้ำของผมนะ
เฮ็ดแฮงหลายเด้อ ขึ้นดังเด้อ คือมือ
โอ้ย ซ้อมมาแล้ว
เรียนหา เรียนหานำมาทันเลย
เอาบ่กำเบิ่ง
เอาเว้ย
ซื้อ ซื้อ ซื้อ
นี่ บ่มีไผแพ้ไผเลย เอาไปก้น
เอาไป เอาไป
อย่าให้โซดท้อ คือทางนี้แต่เดี๋ยวพริกบ่ได้เด้
สดร้อนเอาผัก
เออ
เอ้ย กินข้าวครับ อ่อมไก่ใส่
ผักอะไร
หนูขม
หนูขี้ขม
หนูขี้ขม วิถีชีวิตผู้บ่าวบ้านๆ นะเฮีย หากินฮิมทางคือเก่าแหละ
สาวเพิ่นบ่มักดอก เขามันวิถีชีวิตมันบ้านเนาะ ผู้สาวของเดียวเขาสิมามัก เขามักคน
พูน เขามักพูน พวกขี่รถปาดปาด
แม่น คนหาทำมาหากิน
หากินหาอยากเขาบ่ได้
เขาบ่ได้มาเบิ่ง
มาเอาซ้อนเฮาดอก
ไปที่เขาไปเวียนทอรถบืนไป
ไปที่ไหนเป็นทอรถเลยไปนะ
มาเถอะครับ ไปกินข้าวแลงเขาดิ เอาทีมงาน
พวกขี่รถปาดปาดปาด
ทีมงานยังมาบ่ทันเบิดอยู่
หิวกินหาเพิ่น
แต่เวลามันฮอดโน่นสำคัญเลยเนาะ มันก็เนาะ มันก็บ่ห่างกันประมาณ 500 เมตรเด้
นึกว่าน้ำมันรถเบิด
มันขนาดสมควรที่จะฮอดเลย
ไปทำเบิ่งไป
แม่นรถยางมาบ่
ไปกินได้หม่องนี้มันนัวแฮงเลย
บ่
กินเพื่อ
มันสิเกลือลงหั่นไว้
ไว้ครับมันนะ
หนังคมอีกก่อนจะบาก
เอา
มันนัวเลย
คักเบิ่ง
ว่ามันสิได้มีตอนยำว่ามันสิถือจังหน่อยนะ
มันอยู่ช่วงท้ายขอนท้ายตอนมัน
อยู่ข้างล่างบ่
แม่นถ้าเขาอิ่มขอยก็คือตัดบทก็คือแบบว่าให้หมูกินอิ่มก่อนนึงสินะ
ว่าชอบกินยอกแต่คำนี้พ่อเด้อ
ตอนหนูขี้ขมมันก็สิมาช่วงท้าย
พ่อเด้อเจียวคำนี้พ่อถ้ากินป่นหม้อ
คนเสียดายเขาถ่ายกินน้ำก้นตัว
พ่อกินเหล้าก่อนนะ เอาป่นหม้อ เชฟจอนนำเลย นำเลย นำก่อนเลย
ชีวิตอีสานบ้านเฮา
เอาอิ่มด้วย
อ๋อ ทีมงานใหม่เลยครับนี่ ได้ยินเสียงตับๆ มานะ
แม่นแล้ว เพื่อน
ขี่บ่แห้งทุกวัน
โนนน้ำคำ
วัยรุ่นดูไบ วัยรุ่นดูใน วัยรุ่นดูใน
ใส่บีจักหน่อยกัน
เบิ่งหน้า มีแต่บักหัวโลนๆ ครับนี่ ไว้ออกจากคุกใหม่ๆ มาแล้วครับนี่ มาแล้ว มาแล้ว
นี่ครับ
ทีมงานสองสาวครับ เออ
ทีมงานสองสาว
สองสาวมาแล้วกัน
มาแล้ว
นะครับ ตัวนี้ ข้างโจ้ ทีมงานแล้ว
เออ มา มา มึงเดียว มีแต่ทีมงานสองสาว
บ่ มีแขกอยู่หั่น มีแขกอยู่หั่น
หนวดยาวบ่อ้าย
แม่น หนวดยาว เรามาขายมุ้ง
<laughs> นึกว่าช่วงนี้
แล้วบอกหลาย บอกโดนเลย บ่ซื้อมุ้งแล้วเลย เมื่อ
ทีมงานมาจากไส สเวดากองหมดเลย
สเวดากอง อ๋อ แม่น มาจากสเวดากอง
หรือจากมาจากช่องแคบมะละกา
ช่องแคบมะละกา
โอ้ จะแซ่บเลยครับ
เอาคนๆ ลงเนี่ย
เอานี่
เอา ชิม ชิมมา ชิม
เอามาชิม มาชิม มาชิมนี่
มา
กินข้าวแลงกันนี่
สเวดากองเขมรบ่แม่น
จักหน่อยก็มาตัก
เอฟซี เอฟซี เอฟซี
จักหน่อยมาตักเขา
ทีมงาน ทีมงาน โจโจ้ โจโจ้ จะเห็นดีเลย ที่ไหนใส่เนี่ย
บ่ สนาม สนาม
ขออนุญาต ขออนุญาตชิดแตกนะครับ
โจโจ้ อุ้ย โจโจ้ คือบ่เห็นว่ะ โอ้ โจโจ้
บ่ เพิ่นว่า เพิ่นว่า
นี่บางทีซะให้กูหมู่นี่ครับ
แขกก่อน มาก่อนบ่แม่นบอกว่า โอ้ย เสียมารยาทเลย
เนี่ยซ่อนตรงนี้
กูเป็นหยัง
เจ้ากินตับเจ้ามาตากเขาเด้อ
เอาสดร้อน
สดน้ำมันฮ้อนไหม
เอาเบิ่งไผสิเสียงดังกว่ากัน โอ้ย บักนี่บ่ผ่าน บ่ได้เมียหมู่ดอก
กดดัน
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โกก โกก โกกนี่ โกกนี่ แบบโกกโกก
พาน้ำไป พาน้ำ
นี่เป็นตาได้อยู่ไอ้
พาน้ำ พาน้ำ
เอ้ย
ไปเป็นตาย
สวัสดี
พาน้ำ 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 พาน้ำ
เอาอีก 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 เอาอีก
สร้างโจเลย เอา บ่คือ บ่คือ
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
สร้างโจ พาน้ำ สร้างโจ สร้างโจ
บ่เคยพาน้ำเทื่อเลย
เออ เอา ลองมึง
เดี๋ยวลองมึงนะยิ่งสดว่ะ
เออ
คำใหญ่แน่
น้ำ น้ำมันเป็นตอน
โอ้ย บ่ได้ มารยาทโพด มารยาทโพด
บ่ได้เวียงเขาหรอกมึงอะ
เอาแบบสไตล์เฮานะ
เอาแบบสถุนน่ะ สถุน ไม่ใช่ผู้ดีอ่ะ
เออ
เอาแบบสไตล์เฮา
เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้
มันก็แย่อยู่
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
สถุนบ่
เออ แบบสถุน
โอ้ย โอ้ย เกินไป
เนี่ย
นี่
สิบ่ให้หมูสิแตกก็ไม่บ่จะได้
เนี่ย ก็สิรุนก็สิรับบ่ได้อีกแล้ว
โอ้ย
มันธรรมดาเนาะ
ธรรมดาเนาะ
เอาให้ซดน้ำ
โกกโกก
เอาแห้งๆ มึง
นี่ว่า
โอ้ย บางทีใจยาวเว้ย ใจยาวเว้ย ของแท้นี่หว่า
เป็นตะบูบ่ครบแห้งเลย ใจยาวปานนี้
ผมบ่กล้าคบเลย ไปกินข้าวกัน
ปกติบ่ผ่าน้ำนะ
เอาครบเลย ดีดังโกกโกกกันเลย ยาวแห้งนะ แบบไหลเลยนะ แบบไหลเลย เอาครบ
เอ้า บุญดาบสู่เชฟจอนบ่ ผ่าน้ำเนี่ย เอ้า
ก่อยคนมันผสมกันอยู่
เขาสิว่าผมมึงกินหรือผมมึงเฮ็ดหยังวะ
มึงเล่นตลกหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใส่เด้อไม้ไผ่กัน เขากำลังงามพอดี
ใส่
จังหอม
แม่น
ไอ้ตอเขา
ตอสั่ง
ตอสั่งข้าวนี่ กูมือหอมเลย <laughs> ยื้อ กูเข้าใส่เด้อวัยรุ่นเลย
คักคัก
กูมือเขาขึ้นไม่แล้วล่ะ หอมแม่งเลย แต่ว่าก็
เรียกตอดี
แม่น แต่ว่าก็พยายามเบิ่งหัวหน้าเฮาแหน่เด้อ หัวหน้าเฮากลับมาแต่ไทยแล้วล่ะ หัวหน้าเฮา
ก็ไปลงไปทุ่งนาครับ ถือเกี่ยวถือหยังไปบอกแม่ว่าไปเกี่ยวตอเฟืองตอหญ้าบ่
เอาไง กูแซ่บแซ่บสิ
ไปคนเขาไปตากเขาไป
แซ่บยังบ่ได้
หาบเขา
กินแล้ว สดแล้ว
ไปปาดเขานะ
โอ้ ลืมเอิ้นเอฟซี
นี่เอฟซี นี่เอฟซี
มาพอดี
เอาเลย
แม่น
เด้อ
แม่นอยู่บ่
ถอย ถอย ถอยเลย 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 เบรกแล้วก็ถอยมา
เอฟซีที่ประตูว่ะ
ถอย ถอยเลย เอาแม่นเฮ็ดเนี่ย
เอาอีกคำหนึ่งใหญ่ๆ เอาอาทิตย์
เอา เอา
คำสุดท้ายเด้อ เพราะว่ากูหิวข้าวเลย
เฮ็ดแนวอื่นแล้วเว้ย หยดหนึ่งว่ะ เฮ็ดแนวนี้แล้วเว้ย
เยี่ยมว่ะ เยี่ยมว่ะ
เยี่ยมแล้ว ผมแบบ ผมบ่
ให้มันเข้มเลย
เข้มกับเติมเอาไหมมา ที่เห็นปลา
ไอ้อี
หาแบบ
แซ่บ ผมบ่แห้ง พอดี
อ่ะ เอฟซี เลยเขาในก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเชฟบ้านป่านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
จิ้มแข้วแล้วบ่ค่านี่
ฮัลโหลครับ อ๋อ เดี๋ยว เติมลมก่อน สักคราว